สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิไป ซื้อกับข้าวมาตุนกับเออรีกับแม่พินนะคะ วันนี้เราจะไปตุนอาหารกันอีก แต่ว่าสิไปหากินข้าวก่อนค่ะ แม่น้อยเฮ็ดงานหลายบ่มีเวลา พ้อหลานเลยหลานก็บ่พ้อแม่ย่น้อยจนว่า ป้า อะไรนักหนาวันเสาร์น่ะขอเวลาหน่อยนะว่าซั่นเออ ขอก็ขอเฝ้ามาว่าซั่นดอกมันหนาว ก็เลยทาทาเออรี่อยู่ค่ะตอนนี้ สิไปหากินข้าวแต่ว่าบ่รู้ว่าสิกินอยู่เมืองที่ช้อปปิ้งหรือสิไปกินอยู่ในจังหวัดนะคะ เพราะว่ามันสิผ่านเมืองที่เฮาไปซื้อของนะคะ แต่ว่ามื้อนี้น่ะ น้องขวัญมันสิพาไปร้าน ร้านแขก ร้านใหญ่เปิดอยู่ในจังหวัด เขาเอาของไทยมาขายว่าซั่นมันไปกับหมู่แล้ว มันก็เลยมาชวนแม่กับป้าไป เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะคะ ว่าจะได้อีหยังมากินแน่ เนาะจ้า อิ่มแล้วก็เลาะนะคะ ใครจะได้เสียเงิน แต่ที่แน่ๆได้อาหารกองกระบาดแล้ว มั่นใจสูงซื้อไปตุนไปก่อน ผ่านร้านเพชร อีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว มาถึงบ้านแล้วกูกูเมื่อยแล้วกูนอนก่อน
บ่กินหยังแล้ววะติ
กูบ่กินแล้ว
เมืองข้างหน้าพี่น้อง
ห้องสุขาด้วย
สุขาอยู่หนใด ว่าธุรกิจมันไม่ดีเศรษฐกิจมันไม่ดีแต่ร้านค้าก็เปิดเต็มคือเก่าเนาะ
เอาอ่ะ
ถ้าว่าโควิดเขาก็เปิดคือเก่า
ร้อยพัน
หมื่นไหม
จะมาหมื่นตรงไหน
โอ้ แบ่งพันโคนพักกันตกใจว่ามันใบสั่ง
หมื่น
ได้พันโคนเหรอ ถ้าฟังวิทยุมันน่ะ แล้วก็เล่นโชคอะนะ แบบ เล่นเกมขนาดถ้าเราชนะน่ะนะ เขาโฆษณาขึ้นวิทยุหามึงตกใจหมด นึกว่าได้ใบปรับ บุระอ่านเป็นหมื่นโคนบุได้
หมื่นโค่นพันหนึ่งก็จะเอาหมื่นหนึ่ง
ไปเอาเงินพันไปซื้อร้านแขก
แปะทุกรถเนาะ
มันก็เป็นบางคานไม่ถูกพิน
ไม่ทุกรถ
แถวที่เราอยู่นะมันแปะ แต่แถวนี้นั่นเด็กอีเนี่ยกระถือคือกัน หมื่นโคนกูนะ ยิ้มแล้วพี่น้องวันนี้ ไปหาซื้อกับเรานะคะ เราจะตามกันไป อะไรของมึง
ก็จะผัดเส้นนี้
เอากระผัดเตล่ากูรอได้อยู่
เดี๋ยว
เออ ใส่อารมณ์แท้
เพราะมัน
ให้เฮ็ดกับข้าวให้กินซื่อๆนี่ใส่อารมณ์แท้ป้าดต้มเบิดบัดนี้เป็นภาระเด้อเก็บไว้เด้อบัดนี้
ก็บอก เอาออกมาแล้วกับผสมเส้นร้อย
ต้มแล้วหั่นไว้เนาะบัดนี้
ยามใดมาจากที่ไป
เดี๋ยวกินน้ำทาก่อน <laughs> ตะกิลาเอาไว้บ้านไอ้ขวัญมันบูดหรอบอกขวัญ ตะกิลาป้าเอาไว้บ้านแกเป็นปีแล้ว ไม่ใช่มันบูดแล้วเหรอ มาเด้อพี่น้องมากินตำย่านบ่ยิ้มพูดให้เขาตำกะละมังหนึ่ง มื้อนี้ก็ปล่อยผัวกินเหล้าผู้เดียวอีกแล้ว บอกแล้วอย่าให้ออกมานอกบ้านคันออกมานอกบ้านแล้วมันยาว
พ่อใหญ่บอกตายแล้วกูไม่ให้ไปหรอก
ก็จังว่าแล้วถามว่าห้างปิดจักโมง ก็รู้อยู่แล้วว่าคันเมียไปเนี่ยบ่ออกมาบาดง่ายดอก น้องขวัญมันผอมนะครับดูหน้ามันเลยแหลมมาก
อ่าไม่เอา
ไหนให้แฟนคลับเขาดูหน่อยเขายิ่ง
โอ้ย
อะไร อายอะไรผมก็น่ารักคิกขู่แล้วสวยแล้ว มึงเนี่ยตะกร้าขวดนี่ไว้บ้านไอ้ขวัญไล่มันเอามาพี่น้อง อันกินบ่กินกับเสียงดังคือเก่าล่ะข่อยนะ ป้าดต้นนี้คือดอแท้สูขึ้นเป็นจุ่มอยู่หวานดอกทองมึงนะ ต้นกลางนะ อากาศหนาวเด้อพี่น้องฝนตกก็เลยใส่เสื้อกันหนาวอยู่ข้างนอกนะ มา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 อย่าเบาหลายใหญ่ห้า